วันนี้เภสัชเฌอเอมนะคะ ก็มีหลวงพ่อท่านเนาะไปเจาะเลือดมาจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาค่าเลือดมาปรึกษานะคะว่าเนี่ยค่าเลือดประมาณเนี่ยจะทำยังไงดีให้มันปรับเปลี่ยนได้เนาะเดิมทีหลวงพ่อมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะ
ไม่เลย
หลวงพ่อมี
ก็ฉันยาประจำมีความดันไขมันนี่แหละ
อ๋อโอเคค่ะ
ฉันตลอดชีวิตอ่ะ แล้วก็ ที่ว่า
ภูมิแพ้
แพ้ตัวหนึ่งนะที่ฉันเป็น 10 ปีแพ้ไหนไม่หายขาด
โอเคค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อเป็นโรคความดัน
นั่นแหละเนี่ย
โรคไขมันแล้วก็เป็นภูมิแพ้เนาะ
ไขมันแล้วก็แพ้อากาศ นั่นแหละ
เป็นภูมิแพ้เนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยกระตุ้นว่ามีอะไรที่ตัวเองแพ้แล้วกระตุ้นเข้ามา มันก็จะเป็นเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับไอ้พวกฝุ่นทั้งหลาย
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องสังเกตเราเองเนาะ
แพ้น้ำไม่ได้แพ้อากาศเย็นก็จะเป็นไง
ใช่ค่ะ
ใช่แพ้ก็เป็นไอจามแล้วจามเงี้ย
ใช่ค่ะ
น้ำมูกใสไปบ้างคัดหายใจไม่ออกเงี้ย
ค่ะ
นี่
ค่าเลือดของหลวงพ่อวันนี้นะคะ
ทำไม่หายขาด
ที่หนูดูเนาะ ก็สิ่งที่จะเอามาแนะนำปรับเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ ไขมันในเลือดสูง
ดูสองไหนแต่เท่าไหร่สูงกี่ร้อยไม่รู้
ค่ะ อันนี้
เขาบอก เก่ง
ที่มองอยู่ตรงนี้ที่สามารถเห็นได้เนาะ เพราะว่าท่านถ่ายมาจากคอมพิวเตอร์อีกทีนึงเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าเป็นค่าที่ปริ้นออกมาก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีมันขาดตกค่าบางอย่างอะไรไปบ้างเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ที่แปลออกมานะคะ ค่าเอนไซม์ในตับค่อนข้างจะสูงมากเลยค่ะ คอเลสเตอรอลก็ สูงค่ะ ของหลวงพ่อวันนี้ได้อยู่ที่ 292 ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำงานของไตนะคะ ก็ค่อนข้างจะปิ่มๆไปในเกณฑ์ที่ว่าเกือบจะเกินมาตรฐานเขาเนาะ แล้วก็น้ำตาลอยู่ที่ 103 อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ น้ำตาลนี้ไม่น่าเป็นห่วง แต่ที่น่าเป็นห่วง โห 471 เยอะมากเลยอะ
ไขมันใช่ไหม
ใช่ค่ะไตรกลีเซอไรด์
ใช่ไขมันเยอะ
โห ค่ะ โอเคค่ะ
ไขมันสูงเลยบอก
ค่ะก็อย่างนี้เนาะ
ไขมันสูง
ของพระท่านเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะทำกับข้าวเหมือน ชาวบ้านชาวช่องได้เนาะ อันดับแรกนะคะ ค่าไตรกลีเซอไรด์ที่มันขึ้นสูงไป 471 ค่าปกติเขาอยู่ที่ 30 ถึง 180 ของโรงพยาบาลที่กำหนดไว้นะคะ ของหลวงพ่ออะค่ะ สูงขึ้นไป ตีว่าเป็นเลขกลมๆเนาะ ประมาณมากกว่า 2 เท่ากว่า ซึ่งตรงนี้น่าเป็นห่วงนะคะ ก็ตรงจุดนี้ถามว่าไตรกลีเซอไรด์มันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากการที่ว่ากินพวกน้ำตาล กินพวกแป้งเข้าไปเยอะเกิน มันก็เลยไป
พวกมันถูกแล้ว
ค่ะ
ใช่พวกมัน
มันก็เลยทำให้ฟ้องออกมาว่าเป็นค่าไตรกลีเซอไรด์ที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยค่ะ แล้วก็ค่าคอเลสเตอรอลก็สูงมากเลยค่ะ ตรงจุดนี้ก็คือจะต้องแก้ไขค่ะ แก้ไขตอนนี้คือหลวงพ่อเอายามาด้วยไหมคะ
ยาไขมันเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ยาโรงพยาบาลไขมัน
โอเค เดี๋ยวยาให้ดูหน่อยนะคะ